นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
เอ้ยหน้าหนึ่งวะ ไม่เล่นเลยนะวันเนี้ยเฮ้ยขึ้นหน้าหนึ่งวะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันของเราเว้ย
<laughs> ฉันจะไปพีเตอร์ให้ได้เลย
<laughs> มีแต่ปีมีแต่ปีศาจ
อย่าเลยฮะ <laughs>
ที่มันยากขึ้นเลย
แค่ตอนนี้ก็ยากแล้วเออ โอ้ยทำไมใส่ scope สามไม่กลัว
อ่า
อืมมันยากอยู่
กำลัง reload กำลังพุ่งไปข้างหน้า
scope สามให้กูแล้ว
ไม่มีคนลง
ไม่รู้ ไม่มี
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
คนไปไหนวิ่งหาคนอีกแล้วฮะ
นู่นไง
มีเหรอ
ศัตรู
เออ
ดูนี่สิ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ฉันไม่ต้องการเงินทองหลังความตาย
งั้นขอได้ขอ scope ก่อน
ฉันจะพาศัตรูไปด้วยเท่านั้น
scope ไม่มี
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
อ๋อนั่นไง คนนั้นอ่ะ
เราอยู่ในวง safe zone แล้วช่างดีจริง
เออ มันก็ต้องคนดิ
คนจริงๆอ่ะไม่ใช่บอท
มี care package กำลังส่งมา
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
มาดีครับท่าน
นะฮะ
เราไม่รู้ด้วยว่าเกาะมันอะไรด้วยเกาะมันสีอะไรอ่ะ
ยิงดูเดี๋ยวก็รู้ นี่ไงเดินมา
ไปมาละ
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
เห็นเป้าหมายต่อไปของฉันแล้ว อยู่ตรงนี้
ประทานพลังแห่งการ
ก่อนเหลืองก่อนเหลืองก่อนเหลือง
ฉันคือบลัดฮุนเดอร์
กำลังยิงต่อ
ก็แตกแล้วก็แตกแล้ว
โอ้ยอ้วนไม่แตกอะด้านหลังอะ
ทางนี้ตกลง
อ้วนไม่แตก
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ขวาขวาขวา
เปิดใช้ Phase Chamber
เดี๋ยววันนี้ต้องลงมาบวกสิ
กำลังพุ่งไปข้างหน้าใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
โอ้มันชุบกันแล้ว
กำลัง reload กำลังยิงต่อสู้ กำลังชาร์จเกราะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยววันนั้น เดี๋ยววันนั้น
ฉันถูกล็อกต้องการความช่วยเหลือ พบศัตรูฉันกำลังชาร์จเกราะ
คือคือตาย
เดี๋ยววันนั้นกู
มีอีกทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้ว รอสักครู่กำลังรักษา
เดี๋ยววันนั้นกูไม่ทำอะไรเลยจริงๆนะ โอ้ย หลังเข้า
มีอีกทีมอยู่พวกนั้นกำลังโจมตีเรา
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ช่วยด้วย
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ skill ultimate พร้อมแล้ว
นี่วันนี้แล้ว
พบเป้าหมาย
กำลังแฟลชกลับเดี๋ยวนี้
วันนี้วันนั้นกูไม่ลงมาบวกเลยอะ นี่มันไม่ลงมาบวกเลยฮะ
รอสักครู่กำลังรักษา
ฉันถูกยิง
โอ้
กำลัง reload
มันยืนดูอะไรอ่ะ หนีเลยไหม
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
เก็บมันแล้วก็หนี
กำลัง reload
ฉันจะทำให้คุณหุบ
มันทำอะไร
รอสักครู่กำลังรักษา กำลัง reload กำลังพุ่งไปข้างหน้า เราควรเก็บ banner
น็อกไปหนึ่ง มาชุบตรงนี้เลยเหรอ
กำลังมีผู้สวมชุดหนังอยู่ตรงนี้
โอเค
เพราะใกล้หมดแล้วกำลังชาร์จอยู่
ยังไม่ถึงเวลาของฉัน
ปืนกู
กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลัง reload ศัตรู
กำลังสแกนพื้นที่ ขว้าง Arc Star ไปแล้ว
ศัตรูศัตรูถูกจัดการแล้วมีอีกทีมอยู่ที่นี่เราถูกจับแล้วฉันถูกล็อก
โอ้โหเฮ้ยกดไอ้
เอ้า
อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่
นี่ไม่ทัน
มีอีกทีมอยู่พวกนั้นกำลังโจมตีเรา ฉันถูกยิง
ไม่ตายเออ
เออ
เวลาของคุณช่วยด้วย
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยโดนตีด้านหน้ายิงอีก
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มาแล้ว
เห็นคนอยู่ทางนี้ อยู่ในวง safe zone แล้วแม้ว่าพวกเขาจะเข้ามาหาเรา
ขอฟ้ายิงมัน จะตายแล้ว
กำลัง reload เสียงร้องของพวกสวมชุดหนังอย่างคุณน่ะหยุดได้แล้ว
ยังไม่ถึงเวลาของฉันกำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆฉันกำลังชาร์จเกราะ
มันลุกขึ้นมา
อยู่เงียบๆกันซะ
ใครวะน่ะ
ไม่อยู่ตรงนี้
ฉันจะตอบแทนความช่วยทางนั้นไปกันเถอะใช้ Phase Chamber กำลังพุ่งไปข้างหน้า
อ๋อยังไม่เข้าเฟสวะ
เออได้แล้วมีทีมที่สองตรงมีผู้สวมชุดหนังอยู่ตรงนี้
ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลังรักษาบาดแผลอยู่
กำลัง reload หุบปากซะ
ศัตรู
ยังไม่ตาย
กำลังพักรักษาตัว
กำลัง reload
กำลังสแกนพื้นที่
มีเกราะลำตัวตรงนี้เลเวลสี่
ฉันต้องการเกราะ
มันจะตายแล้ว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลัง reload
เออ
อ๋อทำไมแกขึ้นไปไหนวะ โยนอัดหน้ากู
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
อืม
กำลังโดนยิงมีคนอยากตายซะแล้ว
ที่ใหม่มาเหรอ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
skill ultimate พร้อมแล้ว
มีพวกถุงหนังอยู่ตรงนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ไหนวะ
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
ไหนวะ นี่มันโดดอยู่
มีคนยิงมาที่ฉัน
โอ้
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
ไอ้ด้านหน้ามึงอ่ะ
เออ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ ฉันน็อกศัตรูแล้ว
ก็จะนอก
เห็นคนอยู่ทางนี้
กำลังแฟลชกลับเดี๋ยวนี้ กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีคนยิงมาที่ฉัน skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
จะตายแล้ว
ถึงเวลาเริ่มฉันติดชีวิตพบเป้าหมาย
น็อกแล้ว
การเกราะ ฉันกำลังชาร์จเกราะ
มีชิวใหญ่จริงๆ
กำลังยิงต่อสู้
ไอ้ตีใหม่เนี่ย
ฉันคือ
ศัตรู ผู้ทำสถิติสังหารเห็นหรือยังล่ะ
กำลังสแกนพื้นที่
อ่ะหมดละ
เออ
มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวลสาม
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
คำเตือนวง safe
คนนะ
ตั้งเหรอ
มีอยู่สี่สิบ
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
ที่อ่ะ มีอยู่สิบบาทเอง เฮ้ยอะไรอ่ะใครปาอะไรมา
อะไรลอยมาวะ
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
โอ้โหเต็มตึกเลยนะเนี่ย
<laughs>
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ก็ว่าอยู่ใครปาอะไรมา
คว้าง Arc Star ไปแล้ว
เออ
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เราอยู่ในวง safe zone แล้วระเบิดมือ
นี่วิ่งมาแล้ว
เจอศัตรู
โอ้ยปังมึง
แพ็กเก
โอ้ย
ต่อแตก
จกำลังส่งมา
เฮียตัวมึงบางอ่ะ
กำลังขว้างระเบิดเทอร์ไมต์
กำลัง reload
มันไม่อยู่ช้าเลย อืมช้าเลย
พวกเขากำลังส่งเครื่องสร้างไอ
ใช้กำลังชาร์จเกราะ
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
กำลัง reload
มีระเบิดปะ
มีอยู่แต่มีอันเดียวโยนไปไม่โดนหรอก
ปายัดไปดิ เออว่าปาไปเหอะเผื่อโดน
ศัตรูกำลังยิงต่อสู้
วงบีบมันอ่ะ
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบ
วิ่ง
ต่อเหลืองอ่ะ
วง safe zone
มีคนยิงมาที่ฉัน
ระวังระเบิดอาร์คสตาร์
อุ้ยห้าห้าเอ็ด
ใช้กำลังชาร์จเกราะ คอยระวังให้ดี
อีกสิบก็จะล่วงละ
ไปสู้ด้วย
เอาเหลือกันนั้นกู
เป้าหมายต่อไปของฉันแล้วอยู่ตรงนี้
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน อยู่ในฉันถูกยิงฉันต้องการความช่วยเหลือ
เรา
โอ้น็อกคู่ไอ้เหี้ย
ทางนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
อือฮึ
น็อกคู่ มันชุบกันแล้ว ขนาดเลย เนี่ยมันยิงจนกูวะ
กำลังยิงต่อสู้
เหลือแค่หนึ่งนาทีมีวง safe zone อยู่ใกล้ๆ
ซ่อนตัวไปเถอะเจ้าพวกชั่ว สิ่งที่ฉันเรียนรู้มาจากมิติว่างเปล่า
ไอ้เหี้ยเว็บหนีอ่ะ
นี่ไงมันยิงกันอยู่โอ้ กูจะหลับแล้ว
กำลัง reload
ยังไม่ถึงกำลังสแกนพื้นที่ ฉันต้องการฉันต้องการเกราะกำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
โอ้โห ไม่ชิวไม่มีสักอันเลย
กำลังยิงต่อกำลัง
กำลังรักษาบาดแผลอยู่
มึงนะพี่ชาย
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ตายตายตายหมด
ฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้ว
เหรอ
ใช้กำลังชาร์จเกราะ
เออ
คอยหลบไว้ฉันจะช่วยคุณ เกือบ
เข้าวงอยู่ด้านบนเหรอ
โอโลบ้าไอ้เหี้ย
ผ่านพลังแห่งการมองเห็น
นู่นนะ <laughs> นั่นมันอยู่กันสี่ตัวเลย
เออ
ไม่ใช่นี่หว่า
รอบที่ห้าเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
ตัวปลอมนะ
safe zone
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั่นมันไอ้นี่ มันสแกนไอ้นี่ด้วยอะ
ฉันถูกยิง
แมนด้วยนะ
ถ้ามีคน
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
อย่าบอกเลยว่าว่าว่า กูพอผมไปแป๊บเดียวแม่งยิง ไอ้นี่ไปแล้ว
เฮ้ยจะตายแล้ว
กำลัง reload
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
โดนน็อกน็อกน็อก
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
มันชุบแล้วมันชุบแล้ว
เออ
ทำอะไรไม่ได้
ลองเดินไปดูดิ
โดนที่อื่นยิงเหรอ ผมโดนที่อื่นยิง
ศัตรูถูกจัดการแล้ว
เรื่องเรื่องหนึ่ง
skill
มันเหลือตัว
เฮ้ย
ของฉันพร้อมแล้วถึงเวลาเริ่มล่า
เดียวมันเหลือตัวเดียว
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
มีอีกทีมอยู่พวกนั้นกำลังโจมตีเรา
อ๋อมิตี้ตรงนั้นอีกไว้อัน
เออไอตัวที่นั้นตายปะ
ไม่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 ตีนั้นตายหมดแล้วตีนี้ตายหมดแล้วมีตีใหม่มาอีก
อัญเชิญพลังแห่งธรรมชาติ กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
น่ะเห็นปะ
โอเค
ยิง กำลัง reload
ครอบครัวสำคัญกว่าพลัง ศัตรู
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
น็อกน็อก
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
ประทานพลังแห่งการมองเห็นมีคนยิง
วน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 
จะตายแล้ว
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
น้ำบอล
หมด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 
น้ำบอล
ของศัตรู
หมดหมด
ก็บอกน้ำบอล
เออช่างมันไอ้เหี้ยคนละตี้เลยโหตี้เอาก่อน
ประทานพลังแห่งการ ฉันถูกยิง กำลัง reload
วงมา วงมา
กำลังพุ่งไปข้างหน้า รอสักครู่
เนี่ยดีตีกูยังอยู่
กำลังรักษา
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
เนี่ย ไปลงมาแล้ว
เออละ
มีศัตรูอยู่ตรง
กำลังยิงต่อสู้
กูก็แตกมันมาไปไหนวะ
ขึ้นมาละ ด้านบน
กำลังสแกนพื้นที่
ไม่มีวะ นี่ไงเห็นละ นั่นมันนี่นี่หว่า
เขาพร้อมมอบพลังชีวิตและเกราะโบนัสให้
มีอะของมึงอะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีหรอก
ถ้าฉันไปหาเขาไม่ได้ ฉันก็จะทำให้เขามาหาเอง
ไงลงมาแล้วด้านหลัง
พบศัตรู
กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกจัดการ
น็อก
ศัตรูของเราพบกับจุดจบแล้วทั้ง
เออ
เออสู้อำพังอาจตายเร็ว